คุณทำงานในเขตชนบท และคุณก็ได้รับหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจตอนกลางคืน สิ่งที่คุณมีคือกระบองไฟและไฟฉาย คุณจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าผู้ขับขี่ที่ขับมาด้วยความเร็วสูงจะสังเกตเห็นคุณและเบรกได้ทันเวลา รถพุ่งชนด่าน ผู้ขับขี่ไม่ลดความเร็ว เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเจ้าหน้าที่ระหว่างปฏิบัติงาน ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หน้างาน ป้องกันผู้ขับขี่ และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ใช้ถนนได้แล้วตอนนี้ ด้วยป้ายไฟหยุดตรวจจากร้านไทยจราจร ลดปัญหารถพุ่งชนเข้าด่าน ยกระดับความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำได้ง่ายๆเพียงติดต่อเราสายตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ปรึกษาเราได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับป้ายไฟหยุดตรวจฟรี หรือหากคุณอยากศึกษาข้อมูลสินค้าเพิ่มเติม คุณสามารถเข้าไปดูต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทราฟฟิกไทย ดอท คอม
ถ้าอยากเพิ่มความปลอดภัยแบบจับต้องได้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารของร้านไทยจราจรนะคะ